ใกล้กว่าที่นี่ ไปสามพรานซะอีก นี่เรื่องจริงรถไม่ติดไงเพราะเราไม่ได้ใช้รถนี่เราใช้เครื่องบินนะ นี่ว่าจะซื้อสักลำ คือที่มาตรงนี้เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือตั้งใจที่จะมาขอบใจพวกเราทุกคนเนี่ยที่เนี่ยนะ ที่ปีที่แล้ว พ่อก็เจออุทกภัยน้ำท่วมวัดน้ำท่วมอะไรปัจจุบันก็ เรียบร้อยหมดแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีเหลือนะไม่ใช่นะซ่อมแซมเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ใช้งานได้แล้ว พวกเราที่รู้จักมักคุ้นเนี่ยก็ได้ส่งความช่วยเหลือไปจะเป็นข้าวของจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็เพียงพอที่จะบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาแล้วก็ใช้ประโยชน์อยู่ ปีนี้ก็คงจะอาศัยคำภาวนาของพวกเรามั้งก็คือ ไม่ท่วม มันมา แล้วก็ไม่ใช่ลงไปใต้ไม่ใช่คนละเรื่องกัน ใต้เนี่ยเขาเจอพายุใหญ่
อ่ะ จบแล้วจงไปในสันติสุขของพระผู้เป็นเจ้าเถิด
และพละกำลังทั้งกายและใจ แด่ทุกท่านเสมอ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อสัตบุรุษ สิริแห่งฟ้า ใจจงเรืองโลดแล่น